ป้าภัทรวันนี้นัดเจอป้าภัทรอยู่ในเมือง
ปลาทูเค็มปลาทูเค็ม
ปลาทูเค็มนี่นี่นี่
ทำเองทำเอง
เอามาเป็นถุงเลย อันนี้อยู่ในถุงนี้อะไร
อันนี้ปลาทูเค็มนึ่ง อบแล้ว
เปาทำเองด้วยนะมีวงเล็บว่าทำเองด้วย
กินทำเองด้วย ทำเองอันอันนี้ผักนะผักชีลาวกับเอ่อผัก
โอ้ อืม
หอมป้อม
โอเค เดี๋ยวเอาถุงออกมามีถุงด้วย
แล้วอันนี้อันนี้มะขามไอ้ไม่ใช่มะขามสิเอามะกอกเอามาจากบ้านมะกอกตากแห้งป้าแช่
มา อันนี้เอามาทำอะไร
เอาใส่ส้มตำไงตำถั่วตำแตงอะไรตำได้เพราะว่า
อ่า อ่าโอเคโอเค
มะกอกแห้งทีนี้ป้าไปล้างน้ำแล้วแช่แช่ ไม่ไม่ได้แช่สิ
อ่าฮะ
ล้างน้ำแล้วทีนี้เอาเอาน้ำอุ่นอะ
อ่าฮะ
น้ำที่ต้มสุกแล้วมันเย็นแล้วเอา
อะไรนะเมื่อกี้ถุงนั้นป้าของแคงเหรอ
ของแข็งอันนี้เอามะกอกมะกอกใส่ก่อนมะส้มตำตำถั่วก็อร่อย
<laughs> เอาโอเค
อันนี้ปลาทูเค็ม
นี่ตอนนี้เราอยู่ในเมืองนะคะ ทุกคนกลางเมืองเลยดูสิเนี่ยเออมาแบ่งกันตรงนี้
แล้วอันนี้ต้นหอม
โอเค ต้นหอม
นี่คองแคงคองแคง
ของแข็งของแข็ง อ่าฮะ
แล้วก็พริกหนุ่มแล้วก็มีอะไรอีก
อ่าฮะ
แล้วเออใช่แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคอ่ะ
โอ้ยแสบขึ้นหลายๆได้อเอ้
เฮ้ยไม่เป็นไรค่ะยินดี
ย โอ้ดูสิดูสิได้ถุงใหญ่เลยทุกคนโอ้ยหนักด้วยหนึ่งสองกิโลได้นี่ โอเคขอบคุณค่ะชิสบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย